สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนตำรวจส่งสำนวนแตงโมถึงมืออัยการยันสอบครบถ้วนทุกประเด็นแล้ววันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีเผยว่าทางคณะพนักงานสอบสวนชุดทำคดีแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์นักแสดงชื่อดังที่ตกเรือเสียชีวิตได้ส่งสำนวนหลังทางอัยการให้สอบเพิ่มเติมในกรอบระยะเวลา สิบห้า วันโดยขณะนี้ได้สอบเสร็จเรียบร้อยครบถ้วนทุกกระบวนการแล้วพันตำรวจเอกจาตุรนต์เผยว่าทางพันตำรวจโทพันธมิตรจ้างประเสริฐรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีได้นำสำนวนไปมอบให้อัยการจังหวัดนนทบุรีแล้วเพื่อมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม มิถุนายนต่อไปพันตำรวจโทพันธมิตรกล่าวว่าตนได้สอบสวนครบถ้วนทุกประเด็นตามที่อัยการจังหวัดนนทบุรีสั่งให้มาสอบเพิ่มเติมแต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ก่อนจะรีบนำสำนวนขึ้นไปส่งคืนให้อัยการจังหวัดเพื่อพิจารณาท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ